ไป ไม่อยากมีคืนสุดท้าย <laughs> โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ Blocklauncher นะครับ Blocklauncher เวอร์ชันนี้ครับอ่ะมันก็ได้อัปเดตประมาณเมื่อเช้านี้ครับอ่านี่ครับผู้พัฒนา Blocklauncher นะครับอะไรซูเว่ยซางสักอย่างนึงนะครับเนี่ยซัวเว่ยซางนะครับอ่าเขาก็ได้ทวิตบอกว่า Blocklauncher นะครับอ่าอัปเดตนะครับอ่าเขาก็ได้ทำให้มัน support นี่ครับนี่นี่นี่ New Blocklauncher Beta นะครับนี่ Enable อะไรเนี่ย Script อ่าเนี่ยครับก็คือลง mod นะครับอ่าลง mod แบบ .js ได้นะครับอ่านี่ครับเนี่ยอะไรอะ Enable Mod Script on Realm Server เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ใช้ mod ในเซิร์ฟ Realm ได้ Realm Realm เฮ้ย มันจะโกงไปไหมวะเนี่ย แต่มันอะไรยังไม่ support เต็มที่นะครับอ่ายังสคริปต์อะไรพวก mod นะครับ ยังทำงานไม่เต็มที่นะครับ อาจจะมีค้างอ่าอาจจะลงได้บาง mod อะไรประมาณนี้นะครับโอเค ก็อืมแบบไปใช้ในเซิร์ฟเหรอ โอ้จะโกงไปไหมเนี่ยนี่ครับ ดูดูดูเวอร์ชันนี้ครับ นี่นี่ครับ ก็จะเป็น Blocklauncher แบบธรรมดานะครับอ่าไม่ Pro นะครับอ่าเดี๋ยวนี่เราก็ต้องใช้แบบเวลาจะเข้าครับ ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบมี Blocklauncher Pro อยู่แล้วไปกดเข้า Blocklauncher Pro แบบนี้มันก็ลงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องใช้อันนี้นะครับอ่าเพราะว่าเราติดตั้ง Blocklauncher แบบไม่ Pro ไปนะครับอ่าแล้วไปกดเข้าแบบ Pro เออมันก็เล่นไม่ได้ดิเนาะโอเคครับก็นี่ครับ Blocklauncher เวอร์ชันนี้นะครับ ก็ยังเป็นเวอร์ชันรู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งจุดอะไรหกเอ้ยเจ็ดนี่ว่าโอ้ยอัปเดตแล้วเหรอโอเคก็เอ๊ะก็อันเดิมนี่ว่า <laughs> โอเคครับก็อ่านี่ครับมันจะนี่ครับนี่สามารถเปิด Enable Mod พี อี Script Support ได้นะครับอ่าตอนแรกแต่ก่อนอะไรแบบเวอร์ชันก่อนนะยังเปิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะนี่ครับเวอร์ชันนี้ครับเออก็เอาไปโกงกันได้ครับทุยโอ้ก็เอาไปใช้ในทางที่ดีครับเอาไปเล่นเฉยๆอย่าไปใช้ในเซิร์ฟเลยนะครับเพราะว่าอืมโปรเต็มครับ <laughs> โอ้โห แล้วก็รู้สึกว่าอะไร use desktop อะไร จี ยู ไอ รู้สึกว่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับ อ่า เพราะผมเคยลองแล้วมันก็ยังไม่ได้อ่ะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบ เอ้ย ใช้ได้นี่หว่า เอ้าทำไมตอนนั้นมันใช้ไม่ได้วะ นี่ครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบเดสก์ท็อปได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เพิ่มมาตั้งนานแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ แบบนี้นะครับ อ่า ดูดูดูอันต่อไปครับเออนี่ อันนี้ก็กดเข้าได้ครับ นี่เวลาลงก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ นี่แล้วก็เหมือนปกติเลยนะครับ อ่า แต่ผมยังไม่นั้นดีกว่า อ่า เพราะว่ายังไม่รู้จะลงอะไร <laughs> มันแบบ mod มันค้างครับ ผมลองลองลงไปแล้ว mod หนึ่งมันแบบค้างเออเลยก็ น่ะยังไม่นั้น <laughs> โอเคครับ ก็รู้สึกว่าเสียงในเกมก็ยังไม่ได้แก้นะครับ เดี๋ยวเนี่ย ลองดูนะครับ อ่า เดี๋ยว ยังไม่ได้เปิดเสียงนี่ว่า เอ้า แก้นี่ว่า โอ้โห มันแก้ตั้งแต่เวอร์ชั่นไหนเนี่ยฮะ ผมก็ไม่ทราบนะครับ โอ้โห ผมก็เพิ่งมาเปิดเสียง น่าจะเพิ่งน่า น่าจะเพิ่งแก้เวอร์ชั่นนี้นะครับ โอเคก็เนี่ยครับเข้าเล่นปกติเลย ดู ฟู่นี่ไอ้ยามีหัวใจข้างใต้ครับ ก็ใช้อ่าแบบเดสก์ท็อปนะครับ โดยไม่ต้องลง mod แล้วนะครับอ่าเพราะว่าผมเพิ่งรีวิว mod อะไร Windows สิบ ไปเนาะโอเคนี้ก็นี่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องลง mod นะครับโอเคครับก็สำหรับ Blocklauncher เวอร์ชันนี้นะครับอ่าลิงก์โหลดนะครับก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ไปโหลดกันได้นะครับ กดลิงก์ไปครับรอห้าวินะครับแล้วอ้อยเครื่องค้าง The fuck โอ้โหหยุดทำงานเลย โอเคก็มันอาจจะมีบั๊กมีอะไรอยู่นะครับ ก็ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งหัวร้อนโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับอ่าก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็โหลดกันได้ครับ กดลิงก์ไปนะครับ รอห้าวิครับ แล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวานะครับ ก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ รอ